สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาตรวจดูทุเรียนที่ผมได้เสียบทิ้งไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีติดบ้างหรือเปล่านะครับ เราลองมาเช็คดูก่อนนะครับ ว่ายอดเขายังเขียวอยู่หรือเปล่านะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมเสียบไว้ประมาณห้าต้นหกต้นนะครับ เดี๋ยวเราดู ต้นนี้ก่อนเลยนะครับ อือหือ เจอปัญหาเดิมๆอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เห็นรอยมดเจาะเข้าไปในผ้าเทปพันกิ่งไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับโดนกัดเป็นรูเล็กๆนะครับฉีกขาดหมดเลยนะครับนี่นะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ถ้ามดกัดอย่างนี้แล้ว โอกาสไม่ติด มีเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากเสียว่ายอดนี้เขาจะติดก่อนแล้วก็มดมากัดทีหลังอันนั้นก็มีโอกาสลุ้นนะครับแต่อันนี้เพิ่งเสียบได้หนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็ มดมากัดนะครับเพราะว่าปกติระยะเวลาเปิดก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า อาทิตย์นะครับ เรียบร้อยนะครับต้นนี้ อันนี้เสียบไว้แล้วนะครับ เปลี่ยนยอดแล้วนะครับหมอนทองนะครับ เหลืออีกไม่กี่ต้นสำหรับสวนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยอดพันธุ์ดี เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มาดูต้นนี้กันนะครับ เสียบพร้อมกันนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เละเทะเลยนะฮะ มดกัดมดเจาะเข้าไปในผ้าเทปนะครับ ดูนะครับเป็นขุยเต็มเลยนะครับผ้าเทป กล้องโฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับนี่นะครับ ปัญหาเดิมๆนะครับ นี่นะครับ พอกัดเข้าไปปุ๊บ ยอดข้างใน ก็จะแห้งนะครับ เพราะว่าอากาศมันเข้าไปได้นะครับ อากาศจากข้างนอกเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีแก้นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็โดนมดเจาะนะครับ ยอดก็ดำแห้งไปแล้วนะครับ นี่นะครับคล้ำไปแล้วนะครับ นี่นะครับต้นนี้ก็เปลี่ยนยอดไปแล้วนะครับ เดินยอดได้สวยงามแล้วนะครับ เสียบข้างบนตอพื้นเมืองนะครับ ถ้ายอดเขาเดินแล้วเขาจะไปไวนะครับนี่นะครับ เดินยอดได้สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเสียบอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ตัดต้นตอเดิมทิ้งไปเลยนะครับต้นตอเดิมคือต้นนี้นะครับนี่นะเสียบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นต้นที่ เสียบ อีกสัก สองต้นสามต้นนะครับ ต้นนี้ ไม่มีมดนะครับ ไม่มีมดเจาะแต่ว่าไม่ติดนะครับต้นนี้ดำ ยอดดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราต้องเสียบใหม่นะครับ ไม่ติดก็เสียบใหม่แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ยาฆ่ามดนะครับ มาโรยไว้นะครับเสียบแล้วก็มาโรยไว้นะครับวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวลองวิธีนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเสียบไปนี่มดคงจะกัดอีกนะครับถ้าไม่มียาโรยนะครับเดี๋ยวต้องหา ยามาโรยนะครับเสียบแล้วก็มาโรยนะครับลองวิธีนี้แก้ไปก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็มดนะครับเห็นเจาะเป็นรูเป็นรูไหมครับเนี่ย ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวก็เสียบใหม่นะครับเสียบแล้วก็ ใช้ผง ฆ่ามดโรยทิ้งไว้นะครับ อาจจะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ต้อง มาคอยตรวจเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเริ่มเสียบหรือว่ามือใหม่นะครับถ้าเห็นมดกัดอย่างนี้แล้วนะครับเสียบใหม่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ต้นแล้วนะครับเพราะว่า หลายๆต้นก็ เปลี่ยนยอดไปหมดแล้วนะครับเป็นยอดพันธุ์ดีหมดแล้วนะครับ เป็นทุเรียนเล็กนะครับ ผมมาทำให้เขานะครับ นี่นะครับ ถ้าติดแล้วก็จะแทงยอดออกมาสวยงามนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ติดนะครับ ถ้ายอดเขาติดแล้วต่อให้ มดมากัดอะไรก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ